มาชมกันในคู่สุดท้ายนะครับที่สนามสุรกุลจังหวัดภูเก็ตครับ กิเลนทะเลใต้ เอฟซีภูเก็ตนะครับที่ก่อลงสนามรั้งรองจ่าฝูงของตารางนะครับมีสิบหกแต้มครับ ลงสนามพบกับทีมป้อมปราการสมุทรปราการ เอฟซี ที่ก่อลงสนามมีสิบแต้ม ซึ่งก็อยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับ เกมนี้ภูเก็ตต้องการสามแต้มเพื่อการันตีในการขึ้นไปเล่นในศึกดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ในขณะที่สมุทรปราการต้องการสามคะแนนในการที่จะลุ้น ไปเล่นในศึกเพลย์ออฟขึ้นดิวิชั่นหนึ่งต่อไปครับ เริ่มเกมขึ้นแล้วครับภูเก็ตบุกจากซ้ายไปขวานะครับ อยู่ในชุดสีเขียวกางเกงสีดำครับ เริ่มเกมขึ้นมาเป็นสมุทรปราการที่แย่งบอลตรงกลางได้ดีกว่าและยิงในจังหวะนี้บอลชนคานเข้าไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ ยิงได้เพียงแค่นาทีที่สี่เท่านั้นนะครับจากณัฐพงษ์คำอักษรครับ ยิงจังหวะนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับเช็ดคานเข้าไปเลยครับ ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับภูเก็ตเองไม่ปลอดภัยครับ ยิงในจังหวะนี้ยังคว้าไว้ได้ครับนายทวารของทางด้านสมุทรปราการ ดูหนึ่งครั้งครับ ลูกยิงของเดียล่าอาลีครับ เกมที่แล้วที่พบกับระยองนะเล่นได้ดีมากเกมนี้ภูเก็ตถ้าหากว่าแพ้แล้วเนี่ย ไม่เป็นผลดีครับ พออีกคู่หนึ่งโอ้ดูในจังหวะนี้ก่อนนะครับ ยิงไม่เข้าครับไม่ล้ำหน้าแล้วก็ไม่ฟาวด้วยนะครับแต่ว่ายิงไปชนเสา บอลตกพื้นเนี่ย ผู้เล่นของสมุทรปราการพยายามฟ้องว่าน่าจะฟาวประตูไปก่อนแต่ผู้ตัดสินไม่เป่านะครับ แต่ยังโชคดีครับ ได้เตะมุมครับ เปิดมาเสาสองออกไปชกไว้ได้ครับต้องรีบเคลียร์ทิ้งครับ แพ้ในเกมนี้ไม่เป็นผลดีครับเพราะอีกคู่นึงระยอง เอฟซีเอาชนะ ทางด้านเลอซิตี้ในบ้านสามต่อหนึ่งครับนั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่าวันนี้ภูเก็ตแพ้นะครับพวกเขาจะหล่นไปอยู่อันดับที่สามของตารางครับ แล้วก็จะต้องไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งก็ต่อเมื่อต้องชนะในเพลย์ออฟให้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเขาต้องเอาคืนอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ เฮดเฮดดีกว่าระยองนะครับในจังหวะนี้ โดนเข้ามาเสียบบริเวณกลางสนามครับผู้ตัดสิน ก็ควักใบแดงนะครับพงศธรจันหอมครับ แม่เบรกเกมแบบน่าเกลียดนะครับตรงนี้ เอาแล้วครับ เหลือเลยสิบคนแบบนี้ต้องดูว่าจะต้านทานภูเก็ตได้หรือไม่นะครับ เตะดื้อๆเลยครับ หากว่าภูเก็ตเสมอนะครับและระยองเอาชนะซึ่งตอนนี้ก็ชนะไปแล้วนะครับ จะมีคะแนนเท่ากันแต่ว่า head to head ภูเก็ตดีกว่าในจังหวะนี้โมงแล้วบอล เข้าไปแล้วหรือเปล่าน่าจะเข้าไปแล้วครับข้ามเส้นไปแล้วนะครับทวินบุตรสมบัติครับโอ้โห ราคินอินทรธรรมผู้รักษาประตูของสมุทรปราการรับบอลในเส้นนะครับ เห็นรูปภาพช้าครับ ตักไว้หน้าประตูครับ คนที่โหม่งเป็นเยล่าอาลีนะครับปาดในวันนี้และคนที่ซ้ำเข้าไปนะเป็นถวิลบุตรสมบัตินะครับบอลข้ามเส้นไปแล้วนะครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ เอาแล้วครับ ภูเก็ตชนะในเกมนี้นอกจากจะพวกเขาจะผ่านขึ้นไปเล่นในศึกดิวิชั่นหนึ่งแล้วนะครับ พวกเขายังจะเป็นแชมป์ของกลุ่มด้วยครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับและยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โหชิปข้ามตัวประตูง่ายๆเลยครับถวิลบุตรสมบัติครับ ให้ภูเก็ตตอนนี้แซงขึ้นนำไปแล้วครับสองต่อหนึ่งครับ เนี่ยครับกองเชียร์เรือฮักของภูเก็ตครับดีใจอย่างยิ่งครับ เพราะว่านอกจากจะได้ขึ้นไปเล่นในศึกดิวิชั่นหนึ่งโดยอัตโนมัติแล้วยังมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ของสายและมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับ แชมป์ของสาย บี เนี่ยก็จะพบกับแชมป์ของสาย เอ นะครับ สองต่อหนึ่งครับ สมุทรปราการตอนนี้ไม่เป็นผลดีแล้วครับต้องเอาชนะให้ได้ ไม่อย่างนั้นจะต้องหล่นไปเล่นในศึกดิวิชั่นสองใหม่ครับยิงในจังหวะนี้เบาไปหน่อยครับ ไหลเข้าตรงกลางครับ แต่หนีแล้วนะครับแต่ว่าจบไม่ดีครับ ทางด้านอดิศักดิ์ไกรสอน ลุยขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ไม่ทันครับจบเกมการแข่งขันนะครับภูเก็ตนะครับเนี่ยครับอาจารย์อาหารทรงงามทรัพย์กุนซือของทีมประกาศชัยชนะด้วยการทำท่าเมื่อสักครู่นี้แหละครับเอาชนะไปสองต่อหนึ่งนะครับเป็นแชมป์ของกลุ่ม บี ครับพร้อมกับผ่านขึ้นมาเล่นในศึกดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยครับ